ต่อมาที่ผมพูดถึงก็คือพันธุ์บราวน์สวิสนี่ก็เป็นที่นิยมอันดับสามนะ อันนี้ก็จะเป็นวัวที่ เป็นไซส์ขนาดกลาง นะครับ ขนาดกลางก็มีวัวที่อายุการใช้งานดีทนนะ แล้วก็ ให้ไขมันนมดี เกิร์นซี่นี่สำหรับคนที่ชอบวัวขาวแดงนะ บางคนชอบวัวขาวแดงแบบ คืออันนี้เป็นเรื่องความชอบนะ ความสีบางคนชอบสีสีสีน้ำตาลบ้างสีขาวแดง ผมผมก็ชอบนะ มันสวยดีนะครับ เราเห็นขาวดำมานานๆเราก็เบื่อกันชอบสีขาวแดงเหมือนกัน นะ อีกพันหนึ่ง Swedish Red อันนี้เราเราก็ อันนี้ที่ฟาร์มเราก็เอาเข้ามาเลี้ยงนะ แล้วเข้ามาผสมผสมข้ามพันธุ์ดู แล้วก็ไอชายนะครับ พวกนี้เป็นวัวที่นิยมเลี้ยงในโลกนะ แต่เมืองไทยเนี่ยเราใช้วัวขาวดำเป็นหลัก นะครับ เพราะว่าวัวขาวดำเป็นวัวที่ให้นมมากที่สุดอันที่หนึ่ง แล้วก็เป็นที่นิยมแพร่หลายทั่วโลก นะครับ แล้วระบบการเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ พันธุ์โคนมที่ดีเนี่ยมันก็ต้องให้เหมาะสมกับระบบการเลี้ยงด้วยนะ อันนี้ให้ดูภาพ ถ้าถ้าเป็นการเลี้ยงระบบที่ของสหรัฐ หรือที่สหรัฐอเมริกาหรือแคนาดาเนี่ย เขาจะเลี้ยงในในโรงเรือนเป็นหลักนะครับ ก็คือวัวเนี่ยจะอยู่ในในโรงเรือนขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ มีการให้อาหารให้กินนะครับตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นการเลี้ยงแถวออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเขาเลี้ยงอีกแบบนึง เอ่อเขาจะเลี้ยงปล่อยแปลงปล่อยเขาเรียกปล่อยทุ่งหญ้านะ อันนี้คือปล่อยทุ่งหญ้า หญ้านี่คือเป็นอาหารหลักนะ ให้กินหญ้าพวกนี้เป็นอาหารหลัก แล้วก็มีอาหารข้นเสริมตอนรีดนม นะครับ ที่เอาภาพนี้มาโชว์มามาแสดงให้ดูเพราะว่าอยากจะชี้เห็นว่า แม้กระทั่งวัวขาวดำเหมือนกันนะ สายพันธุ์ขาวดำเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าในการปรับปรุงพันธุ์ในการเลี้ยงเนี่ย ถ้าเป็นอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยเขาจะปรับปรุงพันธุ์ให้ให้วัวเนี่ยตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ให้วัวตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็เดินเก่ง เพราะว่าวัวพวกนี้ต้องเดินหากินใช่ไหมมันต้องแข็งแรง ในขณะที่วัวสายพันธุ์อเมริกากับแคนาดาเนี่ยเขาจะปรับปรุงพันธุ์ให้ตัวใหญ่มากๆ เพราะว่าวัวพวกนี้ส่วนมากอยู่ในโรงเรือน ต้องการให้กินเยอะๆ แล้วก็ให้นมเยอะๆ เพราะฉะนั้นเทียบกันแล้วเนี่ยวัวอเมริกาเนี่ยได้นมมากกว่าวัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีการเลี้ยงของเขานะครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยเราแปลงหญ้าอย่างนี้เราไม่มีนะ เพราะว่า แปลงหญ้าปล่อยวัวขนาดนี้เราเราไม่มีนะครับ เรามักจะเลี้ยงมาคล้ายๆลักษณะเนี่ยคือมีคอกให้วัวอยู่ใช่ไหม แล้วก็ตัดหญ้ามาให้กินหรือหาอาหารให้กินนะครับ ปัจจัยสำเร็จอันแรกคือสายพันธุ์วัวเราทราบแล้วว่าเออมันต้องเริ่มที่สายพันธุ์ดีก่อน อันดับที่สองเรื่องอาหารนะครับ ผมให้ดูภาพนี้เนี่ยเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยัง เราเรารู้ใช่ไหมว่าวัวนี้มีกระเพาะมากกว่าหนึ่งกระเพาะทราบไหมครับ ถ้าเราชอบกินเครื่องในวัวเราจะรู้ว่าจะมีอะไร ผ้าคีริ้วสามสิบกลีบไม่มีอะไรอีกนะดอกจอกอะผมเรียกไม่ถูกที่นี่จะมีอาจจะเรียกอีกแบบนึงนะสรุปคือมันจะมีสี่กระเพาะนะ เอาภาพนี้ให้ดูก่อนเพื่อจะเข้าใจเรื่องการให้อาหาร ไม่งั้นเราจะให้อาหารแล้วเราจะไม่เข้าใจ เพราะว่าวัวกับคนเนี่ยหรือวัวกับหมูเนี่ยวัวไก่เนี่ยไม่เหมือนกันนะ หมูกับคนยังกินอาหารคล้ายๆกัน แต่ว่าวัวเนี่ยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับ ในวัวนมเนี่ยนะ จุดสำคัญของมันที่เราเรียกว่าที่มันสามารถกินหญ้าและเปลี่ยนหญ้าเป็นนมเป็นเนื้อได้เนี่ย โดยที่สัตว์อื่นทำไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีกระเพาะอยู่สี่ สี่กระเพาะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ กระเพาะแรกเราเรียกกระเพาะหมักนะผมเรียกเป็นภาษาทั่วไปนะกระเพาะภาษาเรียกเป็นภาษาทางภาษาที่เขาใช้ทั่วไปคือกระเพาะหมัก ถ้า แต่ละพื้นที่เขาเรียกผ้าคีริ้วบางที่เขาเรียกผ้าคีริ้ว กระเพาะหมัก อันที่สองเนี่ยผมจำชื่อมันจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษเรียก reticulum อันนี้กระเพาะที่สามอันนี้เรียกว่ากระเพาะแท้ กระเพาะเนี้ยอันกระเพาะแท้คือกระเพาะที่สี่เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกระเพาะทั่วไปละก็คือกินอาหารไปแล้วก็ใช้น้ำย่อยมาดูดซึมไปนั้นกระเพาะนี้จะเหมือนกระเพาะหมูกระเพาะวัวเออกระเพาะคนกระเพาะอะไรต่างๆแต่สามกระเพาะแรกเนี่ยไม่เหมือนเป็นกระเพาะพิเศษ ทำหน้าที่หมักนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวัวกินอาหารเนี่ยกินหญ้ากินเข้าไปเนี่ยปุ๊บมันจะเข้าไปอยู่ในนี้ก่อน นะครับเข้าไปอยู่ในนี้ก่อนเสร็จแล้ว วัวพอวัวพักผ่อนมันจะอะไรฮะมันจะขย้อนใช่ไหม มันจะขย้อนเอาอาหารพวกนี้มาเคี้ยวมาบดเอื้องต่อไปเรื่อยจนให้ให้อาหารมันคลุกเคล้ากับน้ำลายจนให้ละเอียดเลยแล้วมันก็ถึงจะกลืนกลับไปนี้ใหม่เนี่ยคลุกไปคลุกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้อาหารเป็นแตกเป็นชิ้นเล็กๆแต่ว่าการย่อยอาหารที่เกิดในกระเพาะหมักเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำย่อย มันอาศัยตัวนี้ครับ เนี่ยตัวประหลาดประหลาดอาจจะไม่ มันคือ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เราเรียกว่าแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ นะ จำนวนมหาศาลเป็นพันๆล้านมีหลายแบบมากบางประเภทก็เป็นจุลินทรีย์ที่ย่อยอาหารย่อยหญ้าเพื่อที่จะสร้างสร้างไขสร้างพลังงานบางตัวก็สร้าง แก๊สสร้างอะไรต่างๆเนี่ยจุลินทรีย์พวกนี้จะอยู่ในในกระเพาะหมักเมื่อกี้นี้ เพราะอะไรที่เราให้วัวกินเข้าไปนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารดีอะไรก็ตามท้ายสุดมันจะ ถูกจุลินทรีย์ย่อยหมด